มาลองมวนเท เออ เออ เอาเฮ็ดไปกว่าเป็นบุญสงพระ
เอาว่าเห็นเสียว่าหันเขาเฮ็ด
จะเป็นมาลองมวนลองมวนเท
เออ
มักสาวเถ่าเนาะ
เออ
จากผู้ใดล่ะนี่บักลา
จากน้องกิฟสันลังสรรค์ครับผม
น้องกิมสารรับสะสวดสวดอีกเน่
กิฟสันล่ำสัน ปาดสะอ่อนนักร้องชายวิทยาลัยนาฏศิลป์กาฬสินธุ์เนาะ
สะอ่อน เออวางยานี่จบไปแล้วค่ะพี่น้องขาในการแสดงอ่า แสดงเปิดเวทีของมูลูกหลานวิไลนาฏศิลป์กาฬสินธุ์ก็คือชุดอีสานสลานศิลป์นบบูชา
ค่ะ อีสานสรานศิลป์ พระธาตุพนมของเฮาค่ะพี่น้องค่ะ
แมนค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คูบ้านคูเมืองของอีสานบ้านเฮ้านะคะเนาะ
แมนค่ะ
เออพระอุลังคธาตุอันนี้น้องกิฟสันเออ
น้องกิฟสัน
เอารายงานตัวเนี่ย
เออสวัสดีปากพี่ปากน้องไหม
สวัสดีครับผมน้องกิฟสันลังสรรค์นะผม
เออ
มาจากจังหวัดอุดรธานีอำเภอบ้านดุงนะผมจากวิทยาลัยนาฏศิลป์กาฬสินธุ์ครับผม
เอาขอเสียงคนอุดรนะคะ
ใช่ล่ะ เดี๋ยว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 
เอาขอเสียงหมู่บ้านสินหาแน่
เออ
มอน บ่แม่นเฮาจิตกงานติปีนา
ตุเจ้าอย่าเฮ็ดเด้อตุข่อยสิตกงาน
เออ
เพื่อนสิเศร้าจ้างตุข่อยจ้างเจ้าเด้อปีหน้านี่
มุด เออ
จะแม่นเพื่อนเฮ็ดดีเลยให้
เฮ็ดดีคักยังวะ
เพื่อนมวนหลาย
เออมวนจะกับ
เอออันนี้ก็รอบอรอบอ
เป็นตาดมอยู่บ่
โอ้ย เออ บอกสถานะไป โสดบอโสดบอ
โสดครับผม
ว้า
โสดพร้อมได้นี่เออ
<laughs> โอ้
ความสามารถหลากหลายบ่ได้ว่ามีแค่ร้องได้นั่ง
ฮะ
บ่ได้มีแต่ร้องได้นี่
ร้องเพลง
เออบ่ได้ร้องอย่างเดียวล่ำกับล่ำเป็นไม่หยังล่ะบ่นี่
ร้องเพลง เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ยังล่ะ
อะอะ
เออบ้านดุงจ้า ป้าดขอบคุณโอ้ยขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่แม่นจิบ่ได้น้ำมูแหมไม่หยังล่ะจู
เออ ขอบพระคุณค่ะโอ้ยโศกโศกมันหมานเด้อโอ้
ไม่หยังล่ะไม่หยังล่ะไม่หยังล่ะ
ขอบคุณครับ
ยขอบคุยค่ะ
แน่แน่แน่
ว้า
ครับผม
อนาจารย์
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ยังลูก
หนูเจอแม่ในอันฮ้อเนียดอยู่
โอ้ย
อีหามมึงกูเอากูเอารูปการ์ตูนขึ้นก็เห็นกูสันตี ไม่ยังเอี้ย
มาแสดงความรักกับน้องเพิ่นเสียง
โอ้มาแสดงความรัก
เสียงใหญ่ไปตาของใหญ่หาย
โอ้ ไม่ไงอันนี้คิดแต่แนวเดียวเนาะโส ยศใส่คากอดเขาเขาว่าให้กอดฟรีเด้อ
ให้เร็วห้าสิบบาท
ให้ละบ่ โอ้ยไปโศกโศกมันหมานไปโอ้ย
เอา
เออ
และจีเลินเมิร์ดเด็ดสูง
เออ บ่เป็นหยังดอกลากลับไปนี่เยสิผ้าอาบน้ำมนต์ดอก
อืม อืม
เออขอบคุณรางวัลน้ำใจหลายๆเด้อบ่ได้มีแตะลองเพลงเป็นได้พี่น้องพระเอกคอย
เออ
เออ
เฮ็ดหยังอีกแน่
ล้ำก็เป็น
ว้ายเล่ากับเป็นตี้
เออล้ำก่อนล้ำโบราณนี่สิล้ำให้พ่อให้แม่ฟัง
หา หาตีบกันเด้อ
บ่เออแสดงความสามารถให้พ่อแม่พี่น้องได้อ่อนซ่อนเลยบักลาเลย
อืม มีตีบอยู่
ครับผม
เออ
เดี๋ยวจิแถมตีบ
อุ้ยแต่เสียงเบาเย่แต่เสียงเบาข่อยกะขนดากลูกละใหญ่
<laughs> หามึงเอ้ยเอาล่ะว่ามึงกันนะ
ครับผม
อ่ะสวดสวดเนี่ยค่ะเพื่อสิล่ำก่อนให้ฟังเด้อพี่น้องเด้อ
ว้าวมวนจะมวนแท้
โอ้ยอีแห้งเหาะใส่มึงขอท่านได้ลำ
เอาท่านไหนว่าตี <laughs> แจ็คเหลือเนาะ
เออ มักก็อยู่ในใจสักตัว
จับไม่ขึ้นกับว่าเป็นว่าหรอเนาะ
โอ้ละนอเอาหันนี่ละเพิ่นว่า กายกรรมสามวจีกรรมสี่มโนกรรมสามละสาธุสาธุสาธุเด้อละสิบนิ้วของ